สวัสดีค่ะ ครูนิตยาแก้วน้อย มีชื่อเล่นว่านิดนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2506 อายุ 60 ปี 9 เดือน 29 วัน เข้ารับราชการนะคะเมื่อ 2553 ในตำแหน่งครูผู้ช่วยที่โรงเรียนบ้านประจันอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี เมื่อครูไปอยู่ที่บ้านประจันนั้นแต่ด้วยความห่างไกลจากบ้าน พยายามอย่างที่สุดที่จะได้ย้ายกลับมา ประกอบกับตอนนั้น จะมีเหตุการณ์ ซึ่ง เขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่ ทำร้ายครู นะคะครูต้องระแวดระวังแล้วก็ประกอบกับ คุณพ่อไม่สบาย คุณครูก็เลยต้องทำเรื่องขอย้ายมาช่วยราชการ ก็ได้รับความเมตตาจากเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเขต2ของปัตตานีให้มาช่วยราชการ ที่โรงเรียนบ้านดอนเค็ดอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะคะ อยู่ได้ไม่นานครูได้ย้ายมาเมื่อมิถุนา 2556 นะคะ แล้วก็ ถือเป็นความโชคดีนะคะผอ.มานะโต๊ะขาตอนนี้ท่านเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะท่านให้ความเมตตาดูแลช่วยเหลือครูก็ได้กลับมานะคะดำรงตำแหน่งที่บ้านควนหรัน นะคะ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ก็วันแรกวันนั้นตอนเย็นสักประมาณเกือบ6 โมงก็มาดูโรงเรียนนะคะก็มาเจอคนแรกนะคะก็คือบางนันนะคะ บางนันขับรถมาพอดีก็ถือกรงนกยังจำได้ ก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่า ได้รู้จักคนที่เราเคยรู้จักเพราะบางนันนี่ท่านเป็นนายตรวจของรถเมล์สมัยก่อนนะคะก็เลยลงไปทักทายท่าน ท่านก็บอกว่าเนี่ยโรงเรียนบ้านคนอะไรอย่างนี้งี้เราก็สบายใจก็กลับบ้านนะคะรุ่งเช้าก็มารายงานตัวนะคะคนแรกที่เจอในวันนั้นนะคะก็คือคุณครูกอเดสาเลมัน ท่านอัธยาศัยดีมากต้อนรับนะคะแล้วคนที่ทำให้ครู ดีใจแล้วก็ยิ้มออกมาได้ก็คือครูสุพรรณีนะคะเป็นครูที่สวยมากมีแต่รอยยิ้มนะคะมาบริการเรื่อง เครื่องดื่มนะคะน้ำร้อนน้ำชากาแฟที่ยังจำภาพนั้นได้ติดตานี่เป็นความตื้นตันใจและเป็นสิ่งที่ ฉันมาอยู่ที่นี่ฉันคงจะอยู่ได้เมื่อถึงวันทำงานมาทำงานเป็นวันแรกนะคะ คุณครู กอเดก็บอกให้สอนแทนให้สอนช่วยสอนในวิชาสังคมป.2 ป.3 นะคะ2ห้อง แล้วก็ให้สอนป.6 วิชาสังคมแล้วก็วิชาภาษาไทยชั้นป.2 นะคะตอนนั้นช่วยสอนอยู่1ปีนะคะแล้วก็ประจำชั้นอนุบาล2นะคะพอขึ้น หมดปีการศึกษานะคะก็ฝ่ายวิชาการก็ให้มาประจำชั้นป.2 ก็สอนป.2 มาตั้งแต่วันนั้นนะคะในปีการศึกษา 2557 นะคะจนถึง 67 ตั้งปณิธานไว้เสมอว่ายังไง ถ้า ลูกๆมาอยู่กับครูแล้วเนี่ยลูกๆที่จบไปลูกต้องอ่านหนังสือได้เป็นคนดีเป็นคนเก่งของครูทุกๆคนจะไม่ทิ้งลูกๆคนใดไว้ข้างหลังให้เขาเดินไปด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะคะความประทับใจ ในด้านบุคลากรนะคะบุคลากรทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร คุณครู ที่โรงเรียนของเรานะคะทั้งหมด10 กว่าชีวิตนะคะทำงานด้วยจิตและวิญญาณนะคะที่ทำหน้าที่รู้หน้าที่รู้รับผิดชอบนะคะรู้เวลาทุกคนปฏิบัติหน้าที่ได้เยี่ยมมากนะคะ แล้วก็ สิ่งที่คุณครูจะขอฝากและจะขอขอบคุณนะคะ บุคลากรในองค์กรนี้นะคะตั้งแต่ผู้อำนวยการทุกๆท่านนะคะที่ ท่านเคยอยู่ที่นี่หรือท่านกำลังอยู่ที่นี่นะคะคณะกรรมการฐานศึกษา บุคลากรทุกท่านที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนสนับสนุนให้การทำงานของครูนะคะจนได้ครบวาระของการเกษียณและก็ฝากกำลังใจให้กับทุกท่านที่จะต้องดูแลสถาบัน นะคะสถาบันแห่งนี้ก็คือบ้านควนหลันของเรานะคะสืบสานต่อยอดบ้านหลังนี้ให้อยู่ต่อไปนะคะอย่างเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มั่นคงขอให้ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็ขอให้มีความรักนะคะสิ่งที่ครูขอฝากให้นักเรียนทุกคนมีความรักมีความห่วงใยต่อโรงเรียนนะคะช่วยกันดูแลเพราะว่า แต่ละคนไม่ว่าจะเป็นลูกๆนักเรียนหรือไม่ว่าจะเป็นคุณครูบุคลากรทางการศึกษาทุกๆคนนะคะที่อยู่ในบ้านควนรันของเราล้วนมีศักยภาพนะคะช่วยกันแก้ไขช่วยกันยกระดับนะคะ ให้โรงเรียนของเราเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะท้ายนี้ครูขออำนวยอวยพรให้ทุกคนนะคะมีความสุขกายสุขใจ เจริญในหน้าที่การงานครอบครัวมีความสุขทุกๆคนทุกๆท่านสวัสดีค่ะ
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์ แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยัง ส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชา ติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้พ่อหลวงและแผ่นดิน